ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาพบกับช่อง PKSN TV อีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็มาอยู่กับรายการ ห้า ทริคบัคสุดเจ๋งนะทุกคนนะ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนะทุกคนนะ มันจะได้ดูก่อนใครไงทุกคน เออ ถ้ากดหมดแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยนะทุกคนนะ ก็ไปเลยนะทุกคนนะ ก็บัคที่หนึ่งนะทุกคนนะ เราก็ต้องมาตรงนี้นะทุกคนนะ ยืนให้แบบนี้นะทุกคน ทางที่ดีเราก็พาปืนมาด้วยนะ แล้วก็เราก็กดสเก็ตนะทุกคนนะ แล้วก็เรากดพุ่งกระโดดกระยะให้ดี เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนนะ แบบเอาไว้โชว์สาวแอคสาวอะไรแบบนี้ทุกคน แบบอยู่แบบราชันนะทุกคนก็คือ <laughs> ราชันมะพร้าวอ่ะทุกคน เออ ก็บักนี้ก็เอาไว้แบบเล่นกับเพื่อนก็ได้นะ ทำลงไอ้ ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรอ่ะทุกคน เอ้ยตก โอ้โห เราก็มาดูใหม่นะทุกคนนะ เมื่อกี้ตก ก็กะระยะให้มันดีนะทุกคนนะ เนี่ยประมาณนี้เราก็กดสเก็ตนะทุกคน ทุยทุกคนนะ แล้วก็กดพุ่งแล้วก็พร้อมกระโดดนะทุกคนนะ อื้อหือตก แบบนี้มันก็กะระยะไม่ดีนะทุกคนนะ เราต้องกะระยะให้ดีนะทุกคนนะ เนี่ยทุกคน แบบกะระยะให้ดีเลยทุกคนนะ เรากดพุ่งแล้วก็กดกระโดดนะทุกคนนะ เนี่ย โอ้โห ก็ไปชมทริคต่อไปกันเลยนะทุกคนนะ ก็ไปเลยนะทุกคนนะ ทริคที่สองนะทุกคนนะ ก็คือให้เรามาที่ห่วงยาง แล้วก็เราก็หมอบนะทุกคนนะ หมอบแล้วก็เราก็คลานไปนะทุกคนนะ จมตุ้ยจนไอ้เท้าอ่ะ แล้วก็เราก็กดสเก็ตบอร์ด แล้วก็เราก็กดลงสเก็ตบอร์ด มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็กดอย่างนี้เราก็ตีแล้วก็เดินหลังนะทุกคนนะ มันก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคนนะ แต่ไอ้บั๊กนี้มันต้องนั่งนะทุกคนนะ พอยืนแล้ววิ่งมันก็จะขึ้นด้านบนนะทุกคนนะ ก็บั๊กนี้ก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวมารอเพื่อนเข้าก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันทำได้ไหมวะ เฮ้ยเพื่อนเร็วดี เรารอเพื่อนก่อนนะทุกคนนะ เพื่อนไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห อ่ะ ตอนนี้เพื่อนเราก็ทำได้แล้วนะทุกคนนะ เนี่ย มันจะนั่งแบบนี้นะทุกคนนะ เพราะมันยืนแล้วมันจะแบบดันเข้าไปอ่ะทุกคน ทางนี้มันไปไม่ได้นะทุกคนนะ ก็เราก็มาทางนี้เลย ผมจะบอก อุ้ยแหลก ผมจะบอกวิธีการออกนะทุกคน ก็คือกดสเก็ตแล้วก็มันก็ออกไปเลยนะทุกคนนะ เนี่ยแบบนี้เลยทุกคน กดสเก็ตแล้วมันก็ออกไปเลย ก็ทริคที่สามนะทุกคนนะ ให้เรามาตรงนี้เลยทุกคนนะ ตรงที่บ้านนะทุกคน แล้วก็ให้เพื่อนเราแบบ เรายิ่งทุยเรายืนนิ่งๆนะทุกคนให้เพื่อนเราวิ่ง ชนเราแล้วก็กดสเก็ตนะทุกคนนะ บัคนี้ก็ แบบ ไม่ได้ยากนะทุกคนนะ แต่มันต้องทำหลายรอบไงทุกคน มันจะติดยากนะทุกคนนะ ให้เพื่อนเราชนแบบนี้ แล้วก็ให้เราแบบยืนนิ่งๆให้เพื่อนชนแล้วก็กดสเก็ตนะทุกคน ชนประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็แบบชนประมาณนี้เนี่ยทุกคนมันก็จะเข้าในบ้านแบบนี้อ่ะทุกคนก็ Free Fire มันไม่มีประตูไงเราก็เข้าแบบนี้เลยละกันทุกคน บัคนี้ก็เอาไว้แกล้งเพื่อนได้นะทุกคนนะเอาไว้ถ่าย TikTok ก็ได้นะทุกคนนะเนี่ยเนี่ยแกล้งแกล้งแบบนี้ทุกคน เนี่ย เนี่ยให้ให้หัวโผล่แบบนี้ทุกคนมันน่าจะตกใจนะทุกคนวิธีการออกก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ทริคที่สี่นะทุกคนนะก็คือเราจะเข้าไปในไอ้ชก ไอ้ชกมวยอ่ะทุกคนเราก็ยืนนิ่งๆนะทุกคนนะแล้วก็ให้เพื่อนเราวิ่งทุยวิ่งชนนะทุกคนนะเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ แบบมันต้องทำหลายรอบมาทุกคน ผมก็จะตัดไปตอนที่ผมทำได้นะทุกคนนะก็ตัดไปเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้โหเมื่อไหร่จะทำได้นี่วะ โอ้โห อืมอะไรของมันวันนี้ เอ้า จะจะเดินบนหัวทำไมอ่ะโอ้โห เอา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 เป็นไรอ่ะ เออแบบนี้แหละเอ้าแล้วจะกระโดดทำไมอ่ะโอ้โห เนี่ยก็แค่นี้เลยทุกคนนะก็ทำได้เลยนะทุกคนนะกว่าจะทำได้อะทุกคนโอ้โห ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย บัคนี้ก็เอาไว้แกล้งคนนะทุกคนนะเนี่ยเนี่ย เราสามารถตีคนในนี้ได้แต่ มัน ไม่สามารถตีผมได้อะทุกคนก็คือผมเป็นบัคอมตะทุกคนมันแบบ มันตีผมไม่ตายแต่ผมตีมันตายอะทุกคนเออ แปลกไหมทุกคนนะทุกคนก็ลองไปทำดูได้นะทุกคนนะเอาไว้แกล้งเพื่อนเราก็ได้นะแบบ ให้มันหลอกให้มันเข้าในนี้แล้วเราก็ไปหลอกเซิงเอ้ยไม่ใช่ดิ ทุย แบบ เข้าไปฆ่าในนี้เลยนะทุกคนนะโอ้โห ก็ บั๊กนี้ก็แบบ ก็เอาไว้ไปแกล้งเพื่อนได้นะทุกคนถ่ายลงไอ้ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตอกอะไรนั่นน่ะ บั๊กนี้ก็จะเป็นที่ซ้อมยิงนะทุกคนนะตอนแรกเราก็มาเก็บไอ้วอลก่อนนะทุกคนนะเอ้ยใครยิงวะเฮ้ยหัวแตกเออหัวแตก แล้วก็เก็บไอ้วอลเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเราก็มาทางนี้เลยทุกคนนะ เนี่ยเดี๋ยวผม ไปให้ดูนะทุกคนนะ เนี่ยทางนี้เลยทุกคนนะ ทางนี้มันไม่สามารถตั้ง ice wall ได้นะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมตั้ง ice wall ไม่ได้นะทุกคนนะ เพราะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่บัคนี้มันก็สามารถแบบ ทำท่าแล้วก็หมุนได้อะทุกคนแบบโคตรเท่เลยนะทุกคนนะ ไอมุมมองของเรามันก็จะกระตุกแบบนี้นะทุกคนนะ แต่มุมมองของคนอื่นมันจะแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอะไรอย่างนั้นเลยนะทุกคนนะ ก็บัคนี้ก็เอาไว้ใช้กันได้นะทุกคนนะ ก็เป็นไงกันบ้างนะทุกคนนะ คลิปนี้ทุกคนชอบไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง PKSN TV กันด้วยนะทุกคนนะ สำหรับใครที่ อยาก จะดูวิดีโอแบบนี้บ่อยๆนะทุกคนนะ ก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะทุกคนนะ มันจะแจ้งเตือน ตอนทุย ตอนที่ผม ปล่อยคลิปอ่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ บ๊ายบาย